ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ อ้าวอัครเดชไหนเธอบอกว่าจะไปเรียนไง
อืมก็ไม่ไปแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้า ไปก็เหมือนคนอื่นสิ ผมไม่ชอบเหมือนใครซะด้วย
นี่เธอจริงๆเลยนะฉันต้องสั่งต้องสอนต้องบ่นปากเปียกปากแฉะทุกเช้าชอบทำตัวเป็นแกะดำ
โอ้โหพี่สองแค่นี้บ่นด้วย ผมหยอกเล่นหรอก
อ๋อ
ผมดูวันผิด วันนี้มันไม่มีเรียนครับ
อ๋อแล้วไปแล้วไปอุ้ยนึกว่าจะงอแงซะอีกคุณผู้ชมคะทำตัวเป็นแกะดำเนี่ยพี่น้องชาวใต้เขาแรงหัวพรื้เดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันกันค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคใต้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตลอดช่วงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะวันนี้ถึงคิวของภาคใต้นะจ๊ะคำว่าทำตัวเป็นแกะดำในภาษาใต้พูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับคุณแม็กไตร
สำหรับความหมายของคำว่าแกะดำหรือว่าทำตัวไม่เหมือนคนอื่น ผิดแปลกจากคนทั่วไปเขาทำกัน ภาษาใต้เนี่ยเขาจะใช้แค่เพียงสองพยางค์เขาจะใช้คำว่ากลางล้างนะครับกลางล้าง ตัวอย่างเช่นว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไปโรงเรียนกันหมดโม่ชู้ใส่ไม่ไปว่างอีกกลางล้างอยู่ ก็คือเพื่อนเขาไปโรงเรียนกันหมดแล้วทำไมถึงไม่ไปมัวแต่กลางหลางอยู่ มัวแต่ว่าทำตัวไม่เหมือนคนอื่น มัวแต่เป็นแกะดำแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ขอบคุณแม็กไตรมากเลยค่ะวันนี้ได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะอย่าทำตัวเป็นกลางล่างกลางล่างคุณผู้ชมหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ